แม้จะมีเพียงรองเท้าเสื้อยืดและถังที่บรรจุน้ำ 20 ลิตรบนหลัง แต่สำหรับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่า พื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังคงมีกำลังใจเต็มเปี่ยม เมื่อต้องเดินเท้านานกว่า 4 ชั่วโมง เพื่อดับไฟที่ไหม้ในป่าพรุ เขตรอยต่ออำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงเพราะหากภายในสัปดาห์นี้ พวกเขายังดับไฟไม่สนิท ไฟผิวดินก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นไฟใต้ดิน นั่นก็หมายความว่าไฟไหม้พลุอาจยืดเยื้อนานกว่า 3 เดือน และจะกินพื้นที่ป่าเสียหายหลายพันไร่ กว่า 10 ปีแล้วที่นายอัศนีคงเรือง ลูกจ้างชั่วคราว แบกเป้เหลือใช้ของลูกสาว เพื่อหอบหิ้วข้าวห่อและน้ำ รวมถึงอุปกรณ์ดับไฟ โดยมีเงินค่าจ้างแค่ 5,000 บาท และไม่มีสวัสดิการอย่างอื่น และแม้ว่าชีวิตจะเสี่ยงภัยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับไฟป่า โดยเฉพาะเมื่อเกิดไฟโยน หรือไฟที่ติดเหนือต้นไม้สูง แล้วลุกลามตามแรงลมไปยังต้นไม้ใหญ่ จนยากจะควบคุม หรือบางครั้งที่ต้องผลัดเวรเฝ้าป่ากับเพื่อน แต่ก็ดีใจที่ได้มีส่วนรักษาผืนป่าไว้
ก็ใช้ความสามารถที่เรามีและก็หน่วยงานที่มอบเครื่องมือให้มาเราก็ทำไป
อืม
ตามที่เราทำได้
แล้วเหมือนเวลาถ้าไม่ใช่ไฟอย่างเงี้ยพี่เหมือนไฟที่มันโหมแรงๆนี้เราใช้วิธีการดับยังไงคะ
ก็ถ้า เครื่องใหญ่เข้าได้ก็ใช้เครื่อง
อืม
ใหญ่
ความยากอีกอย่างหนึ่งในการดับไฟในป่าผู้ควนเคลงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จะต้องเดินเท้ายาวกว่า 1 กิโลเมตร เพื่อไปหาแหล่งน้ำมาดับไฟในพรุค่ะ แหล่งน้ำรอบพรุที่หายากเป็นสาเหตุที่ทำให้การดับไฟป่าพรุด้วยกำลังคนถูกจำกัด ไม่นับรวมอุปกรณ์ดับไฟที่มีเพียงเครื่องสูบน้ำขนาดเล็ก 5 เครื่อง วิทยุสื่อสารที่ต้องลงขันซื้อกันเอง หรือบุคลากรที่มีเพียง 40 คน แต่ก็ต้องดูแลป่ากว่า 23,000 ไร่ ทำให้ทุกปีเจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างหนักไม่นับรวมความเสี่ยงที่ต้องเผชิญหน้ากับไฟ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ประสบการณ์อย่างสูง ทั้งการคอยสังเกตทิศทางลม หรือพื้นที่หลบเลี่ยง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในวงล้อมของไฟ
ซึ่งบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจที่จะสู้ไฟ ที่จะฝืนดับไฟต่อจนถึงสักประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มถึงจะเสร็จ นะครับ ก็ทำความเข้าใจลูกน้องของเราเองตรงนี้ว่าเราจำเป็นที่อาจจะเหนื่อยกว่าชุดที่มาช่วยนิดนึง
สถานการณ์ของไฟไหม้ป่าพรุที่ยังดับไม่สนิท ทำให้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ไฟป่าจาก 6 จังหวัดภาคใต้ ระดมกำลังเข้ามาดูแลผืนป่า แต่หลายคนบอกว่าหน้าที่ของพวกเขาเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ต้นตอที่แท้จริง คือความพยายามบุกยึดที่ของกลุ่มทุนด้วยการเผาป่า ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถยอมได้หากยังมีแรงเดิน TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน